5 ต้นไม้ไล่สิ่งอัปมงคล ป้องกันผี สิ่งชั่วร้าย ว่านพระตบะ ว่านชนิดนี้จะนิยมปลูกไว้หน้าบ้าน หรือทางเข้าบ้าน เพราะเชื่อว่าสามารถใช้ป้องกันภูตผีปีศาจได้ ถึงขนาดที่ว่าแม้แต่ดินที่ใช้ปลูกก็สามารถนำไปไล่ผีได้เช่นกัน เช่นใครที่เชื่อว่าถูกผีหรือปีศาจสิงอยู่ หากเจอเจ้าสิ่งนี้เข้าไป ก็จะเกรงกลัวและหนีไปทั้งสิ้น และเชื่อว่าสามารถใช้ได้กับผีทุกประเภท ทั้งพรายบก พรายน้ำ พรายอากาศ ไปจนถึงผีป่า ซึ่งว่านพระตบะนอกจากจะปลูกหน้าบ้านแล้ว ยังนำมาพกติดตัวได้ด้วย เพราะเชื่อว่าจะช่วยให้เดินทางปลอดภัย ไม่มีอันตรายใดๆ และป้องกันผีได้ ต้นหนาดมีความเชื่อว่าใบของต้นหนาดนั้นสามารถป้องกันภูตผีปีศาจได้ หรือสิ่งชั่วร้ายได้ โดยจะใช้วิธีนำใบหนาดสดประมาณ 1-2 ใบ พกใส่กระเป๋าในขณะที่ต้องเดินทาง ก็จะช่วยไม่ให้มีสิ่งใดเข้ามาทำอันตรายได้ และจะมีการปลูกต้นหนาดในบริเวณหน้าบ้าน เพื่อช่วยป้องกันภูตผีปีศาจได้ ต้นเข็มดอกแดง ต้นเข็มดอกแดงนั้น เชื่อกันว่าถ้านำมาปลูกรอบรั้วบ้านจะช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้ เพราะดอกเข็มนั้นก็เปรียบเสมือนของแหลมคมที่คอยปกป้องและทิ่มแทงสิ่งชั่วร้าย ต้นมะยม ต้นมะยมนั้นนอกจากจะมีความเชื่อว่าเมื่อนำมาปลูกบริเวณบ้านจะช่วยเสริมเสน่ห์ให้กับเจ้าของบ้านแล้วนั้น ยังมีความเชื่อที่ว่า ต้นมะยมก็สามารถป้องกันภูตผีสิ่งชั่วร้าย โดยจะปลูกไว้ด้านทิศตะวันออก เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้าบ้าน ต้นทับทิมมีความเชื่อว่าเวลาไปงานศพให้พกกิ่งทับทิมไว้ในกระเป๋าเสื้อ เพราะเชื่อว่าจะช่วยป้องกันวิญญาณและสิ่งชั่วร้ายหลังจากกลับจากงานศพได้ และอีกหนึ่งวิธีคือหลังจากที่กลับจากงานศพก็ใช้วิธีล้างหน้าด้วยน้ำที่แช่ด้วยใบทับทิม เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายตามมาด้วยได้เช่นกัน